ครับเรื่องของการประท้วงในอิหร่านครับหลังจากที่หญิงวัย ยี่สิบสอง ปีเนี่ยเสียชีวิตเมื่อสัปดาห์ก่อน เนื่องจากว่าถูกตำรวจศีลธรรมควบคุมตัวโทษฐานที่ไม่สวมฮิญาบนะครับซึ่งก็สร้างความไม่พอใจให้กับประชาชนมากเลยนะ
ทำให้เกิดการประท้วงแล้วก็ประท้วงมาจนถึงตอนนี้ก็ครบเจ็ดวันแล้วนะคะ
อืม
ทีนี้การประท้วงเนี่ยขยายไปนอกประเทศด้วยค่ะประธานาธิบดีอิหร่านเองออกมาระบุว่าการออกมาประท้วงแบบนี้เป็นการก่อความวุ่นวายเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ค่ะ ผู้ประท้วงจำนวนมากรวมตัวกันจุดไฟเผาผ้าคลุมศีรษะนะคะเดินขบวนขว้างปาสิ่งของในหลายเมืองทางตะวันตกของประเทศ เพื่อแสดงความไม่พอใจหลังจากที่มาชาอามินีหญิงชาวอิหร่านอายุ ยี่สิบสอง ปี ซึ่ง รักษาตัวในห้องผู้ป่วยวิกฤต สาม วันเขาเสียชีวิตลงเมื่อศุกร์ที่แล้วนะคะหลังจากก่อนหน้านี้ถูกตำรวจศีลธรรมควบคุมตัวเมื่อสัปดาห์ก่อนโทษฐานไม่สวมฮิญาบถือเป็นการละเมิดกฎการแต่งกายตามหลักศาสนานั่นเอง มีอยู่เมืองนึงนะคะทางตะวันตกเฉียงเหนือซึ่งอยู่ห่างจากกรุงเตหะรานไปประมาณเจ็ดร้อยกิโลเมตรอันนี้เป็นภาพการจุดไฟเผารถตำรวจกลางถนนนะคะ ผู้ประท้วงต้องการแสดงความไม่พอใจในเรื่องเดียวกันนี้เองแล้วก็ภาพแบบนี้เนี่ย พบเห็นได้ในหลายเมืองยืดเยื้อเข้าสู่วันที่เจ็ดแล้วกลุ่มสิทธิมนุษยชนรายงานว่าตอนนี้มีผู้เสียชีวิตจากเหตุประท้วงทั่วประเทศนี้ อย่างน้อยสามสิบเอ็ดคนการประท้วงเนี่ยเขาบอกว่ามีในแปดสิบเมืองนะคะ แต่ข้อมูลตัวเลขเนี่ยจะไม่ค่อยตรงกันสถานีโทรทัศน์ทางการอิหร่านบอกว่าผู้เสียชีวิตคือสิบเจ็ดคนส่วนสำนักข่าว เอ พี ระบุว่าผู้เสียชีวิตคือเก้าคนแต่ดิฉันคิดว่าการตัวเลขที่แตกต่างกันอาจจะเป็นการนับรวมเ
ค่ะ
ครับ
รื่องของเจ้าหน้าที่หรือไม่นับรวมแล้วแต่กรณีไปนะคะ
ค่ะ
ครับ
อามินีเนี่ยเดินทางไปยังเมืองหลวงเมื่อวันที่สิบสามกันยายนก่อนเกิดเหตุมีรายงานว่าเธอถูกตำรวจใช้กระบองตีที่ศีรษะแล้วก็จับศีรษะเนี่ยกระแทกเข้ากับยานพาหนะแต่ตำรวจปฏิเสธนะคะพร้อมกับอ้างว่าเธอมีภาวะหัวใจล้มเหลว ไม่ได้ถูกทารุณกรรมใดๆขัดแย้งกับข้อมูลที่ได้จากครอบครัวซึ่งยืนยันว่าเธอไม่ได้มีประวัติเป็นโรคหัวใจ นอกจากนี้คุณพ่อของผู้เสียชีวิตยังระบุด้วยว่าไม่ได้รับอนุญาตให้เห็นร่างของลูกสาวทั้งหมดนะคะเพราะว่าศพเนี่ยถูกห่อไว้ก่อนที่จะฝัง จึงได้เห็นแค่ใบหน้าแล้วก็เท้าเท่านั้นแล้วก็เห็นรอยฟกช้ำที่บริเวณเท้า ส่วนประธานาธิบดีอิหร่านระบุเกี่ยวกับการประท้วงที่เกิดขึ้นทั่วประเทศว่าทุกคนเนี่ยมีเสรีภาพในการแสดงออกค่ะแต่ว่าทำแบบนี้ใช้ความรุนแรงแบบนี้ถือเป็นการก่อความวุ่นวายแล้วก็ยอมรับไม่ได้นะคะ ส่วนเว็บไซต์ข่าวอิหร่านรายงานว่าหน่วยงานข่าวกรองอิหร่านพยายามจะหยุดความเคลื่อนไหวของการประท้วงค่ะโดยระบุว่าการเข้าร่วมการประท้วงเนี่ยผิดกฎหมายและใครที่ไปร่วมจะถูกดำเนินคดี ด้านกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิหร่านเรียกร้องให้ศาลยุติธรรมดำเนินคดีกับผู้ที่เผยแพร่ข่าวปลอมและข่าวลือจนทำให้เกิดการประท้วงไปทั่วประเทศนะคะ ขณะที่การประท้วงเกิดขึ้นอีกหลายที่อันนี้นอกอิหร่านนะคะ ภาพนี้เกิดขึ้นหน้าสถานเอกอัครราชทูตอิหร่านในกรุงเอเธนส์ของกรีซ กลุ่มผู้ประท้วงเผชิญหน้ากับตำรวจที่ไปดูแลความสงบในพื้นที่ค่ะ ก็มีการตะโกนถือป้ายข้อความต่างๆ แสดงออกถึงความไม่พอใจอย่างมาก เช่นเดียวกับภาพนี้จากที่อัมสเตอร์ดัมในเนเธอร์แลนด์นะคะ ผู้ประท้วงจำนวนไม่น้อย ส่วนใหญ่เป็นชาวอิหร่านที่อาศัยอยู่ที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยก็รวมตัวกันประท้วงเพื่อจะแสดงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน กับผู้เสียชีวิตแล้วก็คนที่ประสบชะตากรรมเดียวกันนั่นเอง ส่วนภาพนี้จากที่เยอรมนีค่ะ มีชาวเคิร์ดชาวอิหร่าน แล้วก็ชาวเยอรมัน ห้าร้อย กว่าคนนะคะ รวมตัวกันในกรุงเบอร์ลิน ตัดผมประท้วงสำหรับผู้หญิงบางคนนะคะ ก็ถือว่าเป็นการแสดงสัญลักษณ์ แสดงการต่อต้าน แล้วก็ส่งเสียงตะโกน เรียกร้องอิสรภาพให้แก่ผู้หญิงอิหร่านนั่นเอง เพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ประเด็นเรื่องความเท่าเทียมทางเพศเนาะถูกจุดขึ้นมาเป็นที่พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืม ครับ